สวัสดีค่ะ พบกับ pia nuch Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาหยุดกันที่ Blue Mountain ค่ะ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ ใครมาก็ต้องมา แวะค่ะ ร้านกาแฟที่อร่อยนะคะ ไฮโดมาเจติกค่ะ สวยงามเชียวค่ะ เดี๋ยว pia nuch ถ่ายให้ดูวิวนะคะ เพื่อนๆ เป็นไงคะ เป็นไงคะ ฝนก็กำลังตก หมอกสวยเชียวค่ะ แล้วก็มีต้นไม้เปลี่ยนสีด้วยนะคะ